โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตาม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA 5 Real Life กันอีกแล้วนะครับผมพบกับเจ้าบอยคนเดิมนะฮะวันนี้เรามากับอาชีพใหม่นะครับผมอาชีพขับแท็กซี่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ขับแท็กซี่ธรรมดานะทุกคนแต่เราขับแท็กซิ่งครับผมนะปกติแท็กซี่เนี่ยเราจะเจอแบบว่ารถเก๋งเป็นซะส่วนใหญ่นะครับอย่างมากก็เป็นรถ Fortuner อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ใช่ครับวันนี้เป็นรถ D-Max 4 ประตูกระบะซิ่งนะครับผมนะวันนี้เราจะมาเป็นแท็กซิ่งกันครับผมไม่ใช่แท็กซี่ธรรมดานะเป็นแท็กซิ่งนะป้ายบอกว่าว่างแต่จริงๆแล้วผมส่งแก๊สนะครับ <laughs> นี่ มากับ Isuzu D-Max นะครับผมเป็นกระบะซิ่งนะฮะแต่ว่าเราเอามาแต่งเป็นลายแบบว่าแท็กซี่นะครับเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลนะครับผมมีของแต่งเพียบนะรถเราล้อแม็กนะใส่เบรกเอ็นเลดนะจานใหญ่ๆนะครับผมโหลดเตี้ยลงมานิดนึงนะฮะ ข้างหลังนี่ใส่ค้ำท้ายด้วยนะครับผมอย่างเท่นะเอาออกได้ป่าวะ อยากรู้เหมือนกันว่าออกได้ไหมเปลี่ยนท่อใหม่นะครับท่อไทเทนะครับค้ำไทเทโอ้โหอย่างสวยนะครับผมบอกเลยว่าคนที่ชอบกระบะซิ่งนี่น่าจะถูกใจนะครับผมนะเอาล่ะวันนี้เราก็จะมารับจ็อบนะครับเป็นคนขับแท็กซี่เนาะ
Perfect timing. I got a customer for you right now.
โอเคไป วันนี้เราจะมารับส่งผู้โดยสาร แบบ
Perfect.
ซิ่งนะ ครับผม
They're right around the corner from you.
เร็วแรงทะลุนรกกันไปเลยนะฮะ ไปครับ let's go งานนี้ก็เป็นงานโอ้ย <laughs> เฮ้ยมึงเลี้ยวมึงไม่เปิดไฟเลี้ยววะอ่ะมาคุยกันหน่อยดิอ่ะมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อยทำไมพี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะพี่ อ่ะพี่เลี้ยวทำไมพี่ไม่เปิดไฟเลี้ยว อ้าวหนีเลย <laughs> วิ่งหนีเลยโอ้โหวัยรุ่นใจร้อนเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยนะขับรถขับลาไม่เปิดไฟลงไฟเลี้ยวนะ อันนี้ก็เป็นงานจาก Random DC นะครับใครที่สนใจนะก็ติดต่อ Random DC ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจมาให้ด้านล่างนะครับ เอาไว้มาเล่นกันสนุกๆนะครับผมนะไปครับเจ้าแรก มาเลยครับคุณลูกค้าครับขึ้นได้เลย
Let's
ให้ไปส่งที่ไหนครับ เอาใกล้ๆนี่เองไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปแบบให้ไวที่สุดนะครับผมรับรองได้เลยว่าถึงที่หมายปลอดภัยแถมเวลาก็เร็วด้วยนะครับ <laughs> ไปครับผม let's go let's go คราวที่แล้วไปซิ่งแฟลชเอ็กเพรสใช่ไหมโดนตำรวจจับคราวนี้ซิ่งแท็กซี่จะโดนตำรวจจับไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าอย่าฝ่าไฟแดงแล้วกันเนาะถ้าเกิดฝ่าไฟแดงเดี๋ยวตำรวจจะจับเอานะครับผม ไปครับคุณลูกค้าคุณลูกค้านั่งสบายไหมครับ รถคันนี้ค่อนข้างจะนุ่มนะครับผม ลูกค้าบอกไม่สนใจนะ <laughs> ขับไปเถอะน้อง พี่ไม่รีบนะ ไปครับผมเราก็สับสี่นะครับ140กว่านะครับผมนี่แท็กซิ่งวิ่งไป150ครับผมใส่เกียร์5 150ครับ ตรงนี้นี่เราเลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวซ้ายนี่ผมต้องรอเลนไหนวะเนี่ย กำลังงงๆอยู่นะ น่าจะรอเลนนี้นะครับผม ไฟเขียวแล้วไป Go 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 คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าสนใจสมัครระบบสมาชิกไหมครับผม จริงๆช่องผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะทุกคน มี50 บาทกับมี300 บาทนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็มีสติกเกอร์ให้แค่นั้นแหละ <laughs> เป็นระบบสมาชิกนะครับสำหรับใครที่อยากจะ donate อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถ สมัครสมาชิกกันได้นะครับผม หรือเวลาผม live stream อะไรเงี้ยก็สามารถส่งสติกเกอร์ให้กันได้นะครับผม ประมาณนั้นประมาณนั้น ตรงนี้เขียวอยู่โอเคไปได้ ผมต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับเขาบอกห้ามยูเทิร์นแต่ผมจะยูเทิร์นนะ ลูกค้าจะได้แบบถึงที่หมายเร็วๆไง ถึงแล้วครับคุณลูกค้า ดูซิได้ตังค์เท่าไหร่ โอ้ได้ตังค์0 บาทเอ้า อะไรวะทำไมได้ตังค์0 บาทวะสงสัยผมเล่นเป็น NPC มั้ง เงินก็เลยไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าตัว NPC เนี่ยไม่สามารถถือเงินได้นะครับผม แล้วลูกค้าผมไปไหนวะน่ะจะไปโดดน้ำตายหรือเปล่าวะน่ะ อ๋อเข้าไปเดินเล่นนะครับผมเข้าไปเดินเล่นนะไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไร เอ้าแล้วลูกค้าไม่ยอมปิดประตูด้วย เจริญละ เดี๋ยวผมไปปิดประตูแป๊บนึง โอเค นี่คืออาชีพใหม่ของเจ้าบอยนะครับ วิทยุมาอีกแล้วนะครับ ผม
Copy that. I've got someone for you.
กดรับออเดอร์เลยนะฮะ ไปครับโอ้ลูกค้าอยู่ในเมืองซะด้วย อยู่ในเมืองนี่
Good, good. Looks like you're close.
ก็จะโอ้ยเดี๋ยวผมมาเลนไหนวะเนี่ย <laughs> อ่ะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเลี้ยวขวาผ่านตลอดตรงไปผ่านตลอดนะครับ <laughs> พี่อั๋นมันไม่สมจริงไหมอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยผมชอบป้ายทะเบียนว่ะ1สด599ผมว่างวดนี้ออกแน่นอนครับ นะอย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับผม <laughs> พี่อั๋นใบ้หวยอีกแล้วอ่ะ พี่อั๋นใบ้หวยไม่เคยถูกเลยผมซื้อหลายงวดแล้วเนี่ย ไม่เคยถูกสักงวดนะ ตามทุกงวดไม่ถูกสักงวดนะตอนนี้ก็รอไฟแดงอยู่นะครับผมรอให้มันเขียวก่อนไป let's go เฮ้ยผมว่ารถมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ มันน่าจะแรงได้กว่านี้อีกนะ เดี๋ยวเอาไปให้พี่อ้วนจูนดีกว่ามั้ง อุ้ย ขับรถ
Let's go, please.
ชนถังขยะ
Oh, I don't think so.
โอเคครับ
I am out of here.
ขึ้นได้เลยครับ ขึ้น เอ้า อะไรอ่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะไปไหนอ่ะ
How are you?
เอ้าเดี๋ยว คุณลูกค้าเรียกแท็กซี่ไม่ใช่เหรอ เอ้า ยังไงเนี่ยเดี๋ยว ขอเคลียร์ก่อน ลูกค้าวิ่งหนีกูเฉยเลย
Available for a job.
คืออะไรอ่ะ
Okay, all yours. You're not far away.
ลูกค้าวิ่งหนี งงครับ ผมงงมากเลยฮะ โอเค ลูกค้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวผมยูเทิร์นแป๊บนึงเดี๋ยวผมยูเทิร์นแป๊บนึง เดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวไปรับ ยูเทิร์นแป๊บ โอเคครับ
Taxi!
มาแล้วครับ ขึ้นได้เลยครับ ไปครับผม
Cool. Let's go.
ไปไหนเนี่ย ไกลไหมโอ้ ไม่ไกล ไม่ไกล ใกล้ๆใกล้ๆไปครับ เส้นนี้มีไฟแดงปะเนี่ย มีเหมือนกันว่ะเฮ้ย ยังเขียวอยู่ ยังเขียวอยู่ ไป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 วันหน้านะ เดี๋ยวถ้าผมมีตังค์นะ ผมจะซื้อแลมโบมาทำแท็กซี่นะ <laughs> วันนี้เอาเป็นกระบะซิ่งไปก่อน <laughs> ไอ้บอยยังไม่รวยนี่ครับ เดี๋ยวไอ้บอยรวยเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะเอาแลมโบมาเปลี่ยนเป็นแท็กซี่ให้ดูนะทุกคน รับรองว่าซิ่งแหลก ซิ่งแหลกวิ่งแหกนรกฝ่าดงตำรวจนะ <laughs> รับรองตำรวจไล่หมดกรมแน่นอนนะ อันนี้ก็เป็นบริษัทนะ ครับบริษัทเขาก็ใช้กระบะซิ่งนะครับทำแท็กซี่นะ
We're not there yet. Why have we stopped?
เอาใจคนที่ชอบกระบะซิ่งนิดนึงนะครับผม งานนี้ก็จาก London DC นะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะครับผม ไม่กี่ร้อยนะครับผม ไปยาวไปยาวไประยะทาง1กิโลกับอีก500เมตรนะครับ ถือว่าไม่ได้ใกล้แล้วก็ไม่ได้ไกลนะครับผม ตรงนี้นี่ผมต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม เลี้ยวซ้ายต้องรอเลนนี้ แล้วก็รอไฟเขียวทางด้านซ้ายให้มันเขียวก่อนนะครับ หรือถ้ารีบๆก็ฝ่าไฟแดงไปเลยนะ แต่เดี๋ยวไม่สมจริงไง ไฟเขียวแล้วไป let's go เดี๋ยวจะโดนคอมเมนต์บอกพี่อั๋นเล่นขับรถไม่สมจริงเลยอะนะ ชีวิตจริงพี่อั๋นฝ่าไฟแดงแบบนี้หรือไง พี่อั๋นทำไมต้องรอไฟแดง อารมณ์ประมาณนั้นแหละทุกคน <laughs> โอเคครับ ตรงนี้สี่แยกเบานิดนึงครับ มองซ้ายมองขวาดีๆนะฮะ แล้วก็ขับไปต่อนะครับผม ตรงนี้นี่เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านบนเนินบนเขานะ รู้สึกว่าแฟรงคินจะอยู่แถวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้ให้ไปส่งที่บ้านแฟรงคินหรือเปล่า ไอ้ผมรีบแซงเลยแล้วกันนะครับผม นี่ ไป ครับ
Watch where you're fucking going, man.
เฮ้ย เมื่อกี้เหยียบแมวปะวะ <laughs> เมื่อกี้มีเสียงแมวร้อง ไม่รู้ว่าผมเหยียบแมวไปแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ น่าจะยังไม่ได้เหยียบนะ คิดว่า ถ้าเหยียบก็อโหสิกรรมให้ด้วยแล้วกันนะครับ มองไม่เห็น โอเค ส่งตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้
Screw you, man.
ถึงแล้วครับคุณลูกค้า ลูกค้าไม่ปิดประตูให้อ่ะ ผมต้องลงไปปิดเองอีกแล้ว เดี๋ยวต้องวิ่งไปปิด อ่ะ โอเค
Yeah, call just came in.
วิทยุ มาแล้วครับผม
It's up on your GPS now.
เดี๋ยวเรารับออเดอร์ต่อเลยนะฮะ โอ้ ตรงนี้ใกล้ๆ
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
โอเค ขับรถตรงนี้เลยนะครับ เป็นไงทุกคน กระบะซิ่งกระบะซิ่ง เสียงไม่ค่อยแบบเหมือนกระบะซิ่งเท่าไหร่นะ ถ้าเสียงมีนี่ น่าจะ work กว่านี้นะครับผม ไปครับเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดครับผมยาวไปยาวไป มันต้องอัปเกรดเครื่องกว่านี้ก่อนว่ะ เดี๋ยวรับลูกค้าคนนี้แล้วผมโมเครื่องใหม่ดีกว่า ให้มันแรงกว่าเดิม รู้สึกว่าขึ้นเนินรู้สึกอืดน่าดูนะครับผม เนี่ยวิ่งไม่ค่อยออกยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ไปไปไป let's go let's go ตรงนี้ทางเป็นหลุมเป็นบ่อ ทำไมอบตไม่มา หรือว่าเทศบาลทำไมไม่มาทำทางใหม่วะเนี่ย ทางเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยสงสัยต้องฟ้องท่านชัชชาติแล้วนะ ผมต้องรายงานท่านชัชชาติแล้ว โอ้โหโอ้โหตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ ผมต้องบอกท่านชัชชาติแล้วท่านชัชชาติครับ ถนนใน GTA มันเป็นหลุมอะครับ ท่านชัช ชาติ
I need a taxi.
ไปครับผม
I've got places to goddamn go.
ไปครับ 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 เดี๋ยวรับคนนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวเอารถไปโม เอาไปแต่งเพิ่ม นะให้มันแรงกว่าเดิม เอ้า รถชนกวาง ตายเลย โอ้ต้องโทรเรียก911ไหมเนี่ย <laughs> ต้องโทรไปกรมอะไรกรมรักษาสัตว์ <laughs> มีกวางโดนรถชนตายครับตรงนี้ โอเค วิ่งไปวิ่งไปแซงแวบนี่ เป็นไงครับคุณลูกค้าทันใจไหมโอ้3 กิโลเลยเหรอ ลูกค้าให้ไปส่งไหนปะน่ะ โอ้ยังไกลยังไกลไปครับ ยิ่งไกลยิ่งได้เงินเยอะนะครับผม ผมกดมิเตอร์รัวๆเลยแล้วกันปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ด <laughs> รถผมไม่มีส่งแก๊สนะครับ เพราะว่าคันนี้นี่ไม่ได้เติมแก๊สนะครับ นี่แถมวิ่งทางลัดด้วยเป็นไงคุณลูกค้า ไวไหมคุณลูกค้าดู <laughs> วิ่งทางลัดกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อความรวดเร็วไง ลูกค้าบอกกูไม่รีบ <laughs> กูไม่ได้รีบเลย กูไม่ได้บอกให้มึงไปขนาดนั้น ไม่เป็นไรครับ ผมรีบ ไปเติม น้ำมันนะครับผม ไปฮะยิงยาวไป ระยะทาง3 กิโลนะก็ถือว่าไม่ ก็ถือว่าเหมือนไม่ไกลเนาะ เหมือนแบบอยู่ใกล้ๆเองอะ ไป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  ยิงยาวไปยิงยาวไปโอ้โหตรงนี้โค้งครับเบานิดนึงเดี๋ยวจะพาลูกค้าแหกโค้งตายซะก่อน เอาละตรงนี้เส้นทึบห้ามแซงนะแต่ว่าเราแซงนะครับเนื่องจากว่าเรารีบนะครับผม ลูกค้าครับถ้าเกิดลูกค้าอยากจะอาเจียนนะผมมีถุงอยู่ใต้เบาะนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับผม เห็นเข้าโค้งเยอะๆกลัวลูกโค้งกลัวลูกโค้งว่าทุย <laughs> กลัวลูกค้าจะเมาโค้งนะฮะไม่ใช่อะไรนะ เราแบบขับซิ่งไง ทางลัดเลยใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย วิ่ง170โอ้โหเบรกนิดนึง วิ่งแรงเกินวิ่งแรงเกิน เดี๋ยวลูกค้าจะหนีซะก่อนนะครับ โอเคไป อ้าว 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 เฮ้ยเกมเด้งเฉย <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ยเกมเด้งเฉยเลย แมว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  ไม่เป็นไรเข้าเกมใหม่มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเพิ่มความแรงให้กับรถเราดีกว่านะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่เมนู custom นะครับผมก็จะไปที่ Engine นะเปลี่ยนเป็นเลเวล4นะครับแล้วก็มีเบรกเป็นแบบ Racing นะครับ มี
Anybody out there good for pickup?
โช้คอัพนะครับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ อะไรอีกอะ เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอไม่เอาไม่เปลี่ยนใส่เทอร์โบด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ปรับ torque สักนิดนึงนะครับปรับ torque สัก2อย่างละ2แล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ปลดล็อกความเร็วนะครับจากนั้นก็รับงานเลยนะครับผม เอาละครับไป จังหวะ นี้
Copy that. You should only be a block or two away.
ไป ครับผม ดูฮะรถแรงกว่าเดิม โอ้โหแทบจะเป็นกระบะดิฟอะทุกคน แรงจัดประหลัดบอกฮะ นี่เรามาวิ่งแถวนอกเมืองดีกว่า <coughs> ผมคิดว่านะตรงที่เกมเด้งอ่ะมันน่าจะอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหผมเกือบชนคนนะ เมื่อกี้มัวแต่โม้ทางม้าลายด้วยถ้าไปชนคนตรงทางม้าลายนี่ผมโดนค่าปรับหนักเลยนะ โอ้โหมัวแต่โม้เมื่อกี้ ผมว่าเกมมันเด้งเพราะว่า ลง mod เยอะแล้ว mod ไอ้ mod มันก็ แต่ว่าผมก็ลงใหม่แล้วนะ ผมก็ทำใหม่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันทำไมยังเด้งอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะก็ให้มันเด้งต่อไปแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปกันที่ ร้านขายเสื้อนะครับลูกค้าบอกว่าอยากจะไปซื้อเสื้อสัก3ตัวนะครับผมเพื่อเอาไปว้าวเกือบไปชนรถเขาแล้วไหมล่ะรู้สึกวันนี้รถจะเยอะน่าดูนะครับผมก็จะวิ่งแบบว่า ทางที่มันไม่มีรถนะวิ่งแบบไหลทางเปิดเลนใหม่ซะเลยนะครับผม ไปครับใส่เกียร์6วิ่งไป198นะครับผม ตรงนี้ทางขึ้นเนินนิดนึงนะฮะ200โอ้โห201 202แรงจัดแรงจัดแท็กซี่เราเนี่ยครับ ชีวิตจริงนี่ผมว่ากระบะแท็กซี่นี่มันน่าจะแรงกว่านี้นะแต่ว่าในเกมวิ่ง200นี่ก็ถือว่าแรงสุดๆแล้วนะครับ ถือว่าแรงระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเร็วกว่านี้ผมว่ามันเวอร์ไป นะครับ ไปครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพามุด นี่พามุดพามุดโอ้โหเสียวว่ะเดี๋ยวไปเกี่ยวรถเขา <laughs> ไปครับพาลูกค้ามุดนิดนึง แวบ แวบนี่ลูกค้าบอกกูเสียว <laughs> ผมไม่ได้รีบขนาดนั้นลูกพี่ลูกพี่อย่าทำอย่างนี้เลยผมเสียว ไปครับคุณลูกค้ารับรองว่าคุณลูกค้าจะติดใจแล้วก็จะไม่เรียกแท็กซี่คันนี้อีกเลย <laughs> ซิ่งเกินไปแล้วนะครับผม ไปฮะ นี่เข้าโค้งดีกว่าเดิมว่ะอุ้ยดีกว่าเดิมก็บ้าแล้วแหกโค้ง <laughs> ผมไม่ได้รีบครับลูกพี่ <laughs> ไปครับไม่ได้ลูกค้าจะมานั่งรอนานแบบนี้ไม่ได้นะครับผม เราต้องรีบไปส่งลูกค้าครับ เราจะรีบทำยอดไงทุกคนวันหนึ่งต้องได้15คนเป็นต้นไปอะไรแบบนี้นะ จะได้แบบว่ามีเงินไปผ่อนรถนะครับผม เจ้าบอยอยากได้รถคันใหม่แล้วนะ เอ้ยไป โอเคครับคุณลูกค้าเรียบร้อยถึงแล้ว เย้ ไม่ได้ตังค์อ่ะดูดิ complete เลยนะไม่ได้ตังค์ไม่ได้ทิปนะครับผมแถมต้องมาปิดประตูเองด้วย <laughs> มารับออเดอร์ต่อครับผม
Copy that. I've got someone for you.
รับลูกค้าต่อ โอเคอยู่ด้านหน้าเรานี่เองเนี่ย
Good, good.
มาแล้วครับ
Looks like you're close.
ไปครับผม อยากไปไหนครับอยากไปไหน ระยะทาง6กิโลนะฮะโอ้โห วิ่งกันมันเลยครับจังหวะนี้ไปเดี๋ยวผมรีบ ให้ ลูกค้าคนนี้บอกว่ารีบนะครับผม ไปครับ รับรองว่า ถึงที่หมายปลอดภัย และเร็วนะครับผมเร็วและปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ เฮ้ยมาตรงนี้นึกถึงอู่สมหมายเลยอู่สมหมายหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> ผมลบไปนะครับถ้าไม่ลบไปเดี๋ยวเกมเด้งนะครับผม ไม่รู้ว่ามันเด้งเพราะอะไรหรอกนะแต่ผมก็พยายามลง mod ให้น้อยที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้โอ้ยขับเร็วไปนิดนึงไปชนตูดเขานิดนึงเนี่ยลูกค้าบอกโอ้โหพี่ขับรถอะไรของพี่เนี่ย <laughs> ขับซิ่งเหลือเกิน อยู่ตรงนี้พาลูกค้าดิฟ ชนป้าย <laughs> ชนป้ายไปทีนึง อ่ะไปครับผมระยะทาง6กิโลนะ ยาวไปยาวไป อุ้ยทางตรงๆแบบนี้เหยียบมิดเลยครับ เหยียบมิดเลยเหยียบมิดเลยโอ้โหวิ่งกันเกือบ200ครับผม เอ้าเด้งอีกแล้ว โอ้อะไรเนี่ย ผมว่านะมันเริ่มไม่เกี่ยวกับในเมืองหรือว่านอกเมืองแล้วทุกคนแต่ว่าที่มันเป็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ mod แท็กซี่ที่ลงนะครับผมเพราะว่าตัว mod แท็กซี่เนี่ยมัน ค่อนข้างเป็นไฟล์ที่ใหญ่ใหญ่ ระดับหนึ่งนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ mod ทับนะครับ mod ทับเนี่ยมันทำให้เกมเด้ง นะครับผมเนื่องจากเวลามัน spawn หรือว่ามันอะไรมันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารับลูกค้ากันต่อดีกว่านะครับผม ไม่เป็นไรครับเกมเด้งเราก็เด้งใส่เกมซะ
Good, good.
เลยนะครับผม
Looks like you're close.
ผมไม่ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แล้วนะครับ เกมมันเด้งแล้วก็เด้งใส่มันเลยนะครับผมข้ามน้ำอย่างนี้ได้ป่าวะ ลูกค้าอยู่ฝั่งนู้นไง ข้ามอย่างนี้ได้ไหม เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยนึกว่าไม่ได้มันได้ว่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรับลูกค้าฝั่งนู้นนะครับ ข้ามน้ำกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับผม ไป let's go คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าจะไปไหนครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งให้นะครับ แว
Taxi!
บแท็กซี่ คันนี้มัน ไม่ใช่ add-on ไงทุกคน
Keep moving.
มันเป็น mod ลงทับนะครับ เพราะว่า ผมจะใช้ ไอ้ job แท็กซี่ไง มันก็เลยต้องใช้ mod ลงทับนะครับผม เดี๋ยวผมเล่นเสร็จผมต้องลบ mod แท็กซี่นี้ออกนะครับ เพราะว่ามันทำให้เกมเด้งเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้มันไม่เด้งเลยนะ ตอนที่ผมลง mod ใหม่เนี่ยมันไม่เด้งเลย มันเพิ่งมาเป็นตอนนี้นะครับผม อ่ะไม่เป็นไร เกมเด้งปุ๊บเราก็เด้งใส่มันเลยนะ <laughs> ไปครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะพาไปส่งให้ถึงที่หมายให้ไวที่สุด รับรองว่าถูกใจแน่นอนอุ้ยรอบนี้มา200กว่าว่ะทุกคน ทางตรงๆเหยียบ220นะครับ ลูกค้าบอกกูไม่ได้รีบ <laughs> เออ ของจริงมีแบบนี้เปล่าทุกคน ผมอยากรู้ เหมือนในหนังเรื่องอะไรวะแท็กซี่อ่ะ มีอยู่หลายภาคมากนะครับ ผมโคตรชอบเลย ที่เขาขับเปอร์โยอ่ะ แล้วก็ พาลูกค้าไปส่งแบบว่า
Good looking out.
อย่างซิ่งอ่ะทุกคน แล้วก่อนจะซิ่งเขาก็จะแปลงร่างรถเขาก่อนนะครับผม แปลงร่างรถให้มันเป็นแบบรถซิ่งอ่ะ เออ ผมชอบดูนะ หลายภาคด้วยนะ
This is dispatch. I got a job going right now.
โอเคครับ รับลูกค้าต่อ ไปไปไป ช่วงนี้ต้องทำมาหากินนิดนึงนะครับ
Thanks, driver.
เรียนจบใหม่
Location should be up on your GPS.
ไม่มีตังค์ใช้หนี้กยศ. <laughs> ไปครับ
I need a taxi.
มาครับขึ้นเลยครับ
I've got places to goddamn go.
ไปโอ้โหระยะทาง4กิโลไหนขอดูทางหน่อยดิโอ้โหลัดไม่ได้ด้วย ทางแบบว่าเข้าป่าเข้าดงเนี่ยฮะ ไปไป let's go let's go คุณลูกค้ารีบไหมครับ คุณลูกค้าไม่รีบแต่ผมรีบฮะ <laughs> ไม่ต้องถามแล้วงั้นน่ะขับไปเถอะ <laughs> ไปครับยิงยาวไปลูกค้าระยะทาง4กิโลนะฮะ โอ้โหเหยียบมิดนะทุกคน อยู่นอกเมืองนี่ค่อนข้างโหลด รถค่อนข้างน้อยนะผมว่ามันน่าจะดีกว่าในเมืองนะในเมืองมันโหลดรถค่อนข้างเยอะนะครับ ไปยาวไป โอ้คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าให้ผมไปไหนวะเนี่ย ลัดป่าลัดเขา อุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เบาได้เบานะครับทางโค้ง เราอย่าไปรีบเกินแล้วกัน เพราะว่ามันจะต้นมะพร้าวมันจะต้นมะพร้าวก่อนไหมล่ะ <laughs> เอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ ไปครับ อย่างซิ่งอ่ะทุกคน อย่างซิ่งอ่ะบอกก่อน โคตรซิ่งโคตรซิ่งโอ้โหดูมอเตอร์ไซค์ถึงกับชูนิ้วกลางให้อะครับ คิดดูซิ่งขนาดไหนอะ <laughs> ไปฮะโอ้โหดูทางที่ลูกค้ามาดิ ดูทางที่ลูกค้ามาซะก่อน โอ้โหผมนี่ดิฟเข้าโค้งเลยอะ ไปฮะเดี๋ยวไป โอ้โหทางโคตรมัน มีใครให้ไปส่งแบบว่าบนยอดเขาไหมวะ <laughs> ลูกค้า VIP อะไรอย่างเงี้ยให้ไปส่งยอดเขาแบบขี้เกียจปั่นจักรยานหรือว่าขี้เกียจเดินขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากนั่งแท็กซี่ไปลงประมาณนั้นนะครับ โอ้ไปครับคุณลูกค้า ผมพาลัดป่าลัดเขากันเลยทีเดียวนะ <laughs> ไปไปเยอะไป โอเค ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้แล้วดูทาง ที่ GPS ให้มาดิ โอ้โห <laughs> โอ้ยชิบหายละลัดป่า โอ้โหใจเย็นใจเย็น ดูทางนะทุกคนนะ ทรหดเหลือเกินนี่ถ้าไม่ได้ทิปนี่งอนเลยนะ ถึงกับงอนเลยนะถ้าไม่ให้ทิปผมเนี่ย <laughs> ผมส่งถึงที่เลยนะคุณลูกค้า โอเค ถึงแล้วครับ
Fun times.
เย่0 บาท 0 สตางค์ <laughs> โอ้ประตูก็ไม่ปิดให้
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
โอเคครับมา รับออเดอร์ต่อดีกว่า เอ้ยรับคนเดิมปะเนี่ย เดี๋ยว
Perfect. They're right around the corner.
ไปรับที่เดิมว่ะ รับที่ผมไปส่งเมื่อกี้ อ๋อแต่คนใหม่คนใหม่
Stop that chariot!
คนใหม่คนใหม่ไม่ใช่คนเดิม
Let's get this chariot in motion!
ไประยะทาง1 กิโลครับผม ได้อยู่คุณลูกค้าได้อยู่โอ้ยคุณลูกค้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รถมันแรงเกินรถมันแรงเกินนี่ดิฟ นั่งคันนี้เหมือนได้ไปนั่งรถดิฟนะครับผม ไปฮะ ไปฮะ อย่าไป เหยียบมิดเหยียบมิดโอ้โหดูโดนบีบแตรด่าแล้ว <laughs> ซิ่งจัดซิ่งจัด ยาวไปยาวไป วิ่ง200กันเลยทีเดียว ผมต้องเข้าทางไหนเนี่ย ผมต้องเข้าทางนี้ โอ้แป๊บเดียวครับคุณลูกค้าเห็นไหม วิ่งมาโคตรเร็ว เอียด นี่ถึงแล้ว
Thanks a lot, man. Good work.
เสร็จสับเรียบร้อยพักรถพักกินน้ำกันสักหน่อยไหมดีไหมทุกคน
Hey, how come you never got back to me about that thing?
พักกินนมกินน้ำสักหน่อยไหม เดี๋ยวขอจิบกาแฟแป๊บนึง
We agreed on, and you
รู้สึกว่าเราวิ่งงานมากันแบบ เยอะละนะขออนุญาตจิบกาแฟนิดนึง
big, you're gonna beg me to hire you as my goddamn driver.
เดี๋ยวเรา จะไปที่ smoking ก่อนแล้วกัน นะขอดูดบุหรี่ก่อน
Fuck you very much.
นะครับ
Die, bitch.
เฮ้ย เฮ้ย AI มันเดินผ่านแล้วมันบอก fuck you very much เหมือนกันละ <laughs> <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอดูบุหรี่แป๊บนึงครับผม คลายเครียดคลายเครียดช่วงนี้เครียดนะครับเนื่องจากเราต้องซิ่งรถนะต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงนะครับในการขับส่งลูกค้านะครับผม อ่ะ บุหรี่เหรอไม่ดีไม่ดีต่อสุขภาพขอเปลี่ยนใหม่แล้วกันเปลี่ยนเป็นกัญชาดูดได้ไหม อ้าวไม่ได้ว่ะ smoke weed ก็ได้อะ ไม่ได้เหรอปกติมันได้นะทุกคนแต่คราวนี้ทำไมมันไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดเลือก drinking coffee มันก็จะถือแก้วกาแฟมาแล้วมันก็จะกินกาแฟตกปลาเอ้ยมาตกปลาตรงเนี้ยนะ <laughs> มันมีปลาที่ไหนล่ะไอ้บอยตรงนี้มันไม่มีปลาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นอย่างอื่นเอาเป็นอย่างอื่น เอาเป็น <laughs> อาบน้ำเหรอ <laughs> ย่างบาร์บีคิวย่างบาร์บีคิว ย่างบาร์บีคิวแล้วกัน ไปเรื่อยอะพี่อั๋นไปเรื่อยแล้วตอนเนี้ย เอาเป็นนี้แล้วกัน เคาะเคาะซ่อมรถซ่อมรถ นี่ไปซ่อมรถนิดนึง เนื่องจากเราเอารถไป เฉี่ยวชนมานะครับขอซ่อมรถแป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> หรือไม่ก็ ตีกลองนะครับผม นี่ตีกลองเล่นแป๊บหนึ่งเนี่ย ตีกลองแบบว่า เล่นแป๊บหนึ่งนะขอแบบว่า พักผ่อนหย่อนใจนิดนึงก่อนที่จะไปขับรถต่อนะครับผม จริงๆมันต้องดีดกีตาร์ดิพี่อั๋นใช่ไหม เดี๋ยวเราไปกันที่ดีดกีตาร์ดีกว่า play กีตาร์ อ้าวมันไม่ play กีตาร์ นี่ดีดกีตาร์ ชิปกับเดลมีสองพี่น้องขายของหนึ่งกองแต่เขาก็มีแต่ตัวดีๆเหนือมากมายน่ากินไปหมดนะ อุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามนจึงไม่มอง ทุกคนเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ
Copy that.
ก็เดี๋ยวเรา รับ
I've got someone for you.
อีกสัก 2จ็อบแล้วกันนะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับ ไป let's go let's go ไม่รู้ว่าเกมจะเด้งอีกเมื่อไหร่นะครับผม
Okay, all yours. You're not far away.
ขอรับอีกสัก2จ็อบก็พอนะครับ
Taxi!
แท็กซี่มาแล้วครับ
Cool.
ให้ไปส่ง ที่ไหนครับ
Let's go.
ขึ้นเลยครับผมนี่ drift โชว์ drift โชว์โอ้โห ผมชอบอะออกตัวแบบล้อปัดๆแบบเนี้ย นะมาดูแบบมาดูสนุกดีอะทุกคน มาดูสนุกจริงๆนะ ผมถึงซื้อ86มาขับไงตอนนั้นนะ เพราะว่าผมอยากได้รถขับหลัง แล้วมันขับสนุกมากทุกคนนะยิ่งเวลาตอนที่มัน drift เนี่ยโอ้โหโคตรสนุกเลยนะ โอเคตรงนี้ครับผมแซงแวบโอ้โหมอไซค์ถึงก็บีบแต่ไล่นะครับผม ไปอย่าไปอย่าไป เฮ้ยฝนตกว่ะทุกคน ไม่เป็นไรครับถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องเราก็ไม่หวั่นครับผมเพราะว่าเรารีบไปหาเงิน แวบอ้าวลูกค้าให้ส่งไหนวะเนี่ย นี่
Haha, fuck you, Buster!
เอ้าเฮ้ยลูกค้า ไม่ยอมจ่ายตังค์ว่ะ ลูกค้าไม่ยอมจ่ายตังค์เดี๋ยวต้องเล่นงานสักหน่อยละ ไม่ยอมจ่ายเหรอไม่ยอมจ่ายเหรอ ไม่ยอมจ่ายใช่ไหม ไม่ยอมจ่ายใช่ไหม เอาเงินมานี่เอาเงินมานี่เอาเงินมานี่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ยังไงยังไงเงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหน ไหนว่าเงิน รู้สึกว่ามันนี่มัน drop ตรงนี้นะครับ มัน drop ตรงรถพอดีเลยว่ะ เดี๋ยวต้องขยับรถนิดนึง อ๋อนี่เงินอยู่ตรงนี้ โอเคครับได้ค่าแท็กซี่แล้ว <laughs> แหม่ต้องให้ใช้กำลังนะแหม่
Yeah, call just came in.
มาแค่ นี้นี่บอกขอมาฟรีก็ได้นะผมไม่ว่าหรอกนะครับ
It's up on your GPS now. Good, good.
บอก
Looks like you're close.
ไม่มีตังค์จ่ายก็ได้นะผมวิ่งฟรีนะ แต่นี่โหเล่นแบบชิ่งกันนะก็เลยต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับ ผมขอปรับสภาพอากาศให้มันฝนหยุดตกหน่อยดิ ให้มันวิ่งแบบนี้ผมว่าน่าจะเฟี้ยวฟ้าวกว่านะครับผมโอเคครับและนี่ก็คืออาชีพใหม่ของเจ้าบอยนะครับผมอาชีพขับแท็กซี่แต่ไม่ใช่แท็กซี่ธรรมดานะครับเป็นแท็กซิ่งนะครับผมซึ่งเราได้นำเอากระบะ D-Max นะครับผมมาทำการเปลี่ยนลายให้มันเป็นรถแท็กซี่นะครับแล้วก็เอาไปวิ่งแท็กซี่จริงๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นอาชีพใหม่ที่ค่อนข้างดีครับสำหรับเจ้าบอยเลยนะเพราะว่าได้เงินเยอะนะครับผมอ่ะวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย
Who's free for pickup?